Are you ready?
Shall we begin?
Are you listening?
จะต้องทำยังไงเมื่อจดโน้ตลงไปใส่ไว้ลงในมือถือ ส่งต่อไปใช้โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตก็ยังไหว ทำงานต่อได้ไม่เหนื่อย not try it not, not, not try it try วันนี้ออนมีแอปเด็ดเคล็ดลับเน้นๆ กันใน OrnAppProved แอปจดโน้ตที่ sync ข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปเปิดในอุปกรณ์ต่างๆ นั้นมีหลายตัวค่ะ อย่างเช่นแอปโน้ตของ Apple นะคะ คนใช้เยอะมากๆ sync ข้ามอุปกรณ์ได้ง่ายๆ แต่ว่ามันมีเฉพาะสำหรับ Apple เท่านั้น หรือ Evernote น่ารัก ไอเนี่ยน่ารักแล้วก็ลืมเลยอะลูกเล่นเพียบ แต่ก็เสียค่าใช้จ่ายพอตัวนะเราอะวันนี้ออนเลยจะมาแนะนำแอปที่ใช้ง่าย ใช้ดี ใช้ฟรี ใช้ได้ทุกอุปกรณ์ อย่าง Simplenote ค่ะ ชื่อแอปก็บอกว่า Simplenote การใช้งานก็ต้องเป็นแบบ simple simple สิคะ เน้นพิมพ์ตัวอักษรอย่างเดียว ไม่สามารถเพิ่มรูป แทรกบันทึกเสียงหรือวาดรูปลงไปได้ แต่ออนเชื่อนะคะ ว่าแค่พิมพ์ลงไปแล้วไม่หายอะ่ะ มันก็โอเคแล้วจริงปะ เมื่อเขียนโน้ตใหม่ ก็ไม่ต้องตั้งชื่อโน้ตด้วยซ้ำ Simplenote จะเอาบรรทัดแรกในโน้ตไปเน้นเหมือนเป็นหัวข้อแทน เสร็จแล้วไปทำงานต่อในโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตก็จะเห็นโน้ตเวอร์ชันล่าสุดวิ่งผ่านเน็ตมาทันที ซึ่งแอปนี้ก็เขียนโน้ตได้ไม่จำกัดเลย ส่วนถ้าต้องการจัดรูปแบบอักษรในโน้ต เช่นทำตัวหนา หรือทำหัวข้อ ก็ทำผ่านการเขียนในรูปแบบ Markdown ค่ะ ฟังก์ชันที่ใช้บ่อยมากมากมาก นั่นก็คือค้นหาข้อความค่ะสำหรับคนที่จดโน้ตไว้เยอะๆ ก็พิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ที่นึกออก Simplenote ก็จะไปหาโน้ตที่มีข้อความนั้นออกมาให้ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโน้ต หรือถ้าต้องการจัดโน้ตแต่ละชิ้นให้เป็นหมวดหมู่ ก็สามารถใส่แท็กให้กับโน้ตได้ค่ะ จดโน้ตเยอะๆ จะส่งให้เพื่อนดูได้ยังไง ไม่ยากค่ะ เพียงแค่กดแชร์ตรงนี้ แล้วก็คัดลอกลิงก์ แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลย และที่สำคัญนะคะ Simplenote นั้นมีการ collaborate ที่ดีมากๆ นั่นก็คือเราสามารถให้เพื่อนเนี่ยมาแก้ไข แล้วก็เพิ่มเนื้อหาให้กับเราได้ เจ๋งมากๆ ออนรู้ว่า Simplenote มันน่าใช้มาก แต่มันจะดีไม่ได้ถ้าไม่มีระบบป้องกันความวอดวาย นี่เลยค่ะฟังก์ชัน History เพื่อย้อนเวลาเรียกคืนการแก้ไข และการลบโน้ตใน Simplenote จะยังไม่หายไปในทันทีนะคะ แต่จะไปเก็บใน Trash ก่อนทำให้อุ่นใจ แม้จะกดลบผิดก็กู้กลับมาได้ ที่สำคัญโน้ตเราจะเก็บอยู่บนคลาวด์นะคะ พิมพ์อยู่เครื่องค้างงานก็ไม่หาย Simplenote นั้นใช้ได้ครอบจักรวาลเลยค่ะ ทั้งในระบบ iOS Android Windows Mac OS หรือว่า Linux นะคะ ทั้งหมดนี้ใช้ฟรี หรือว่าจะใช้ผ่านเว็บ Simplenote ก็ได้ อยากจะบอกว่าแอปนี้ OrnAppProved ค่ะ <laughs> และก็อย่าลืมติดตาม BNK48 ITUNIT และก็แบไต๋12 บวกด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติดตามด้วย ดิ้งดิ้ง ดิ้งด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 ง กด อย่ามัวแต่มองกด กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ